เฮ้ยแยกๆกันฟาร์มของ ต้องมีอะไร
มันมาแล้ว
อีกโก
นี่ดอก เฮ้ยแต่กูกูไม่มี
มีของ
ไม่มีลาวาว่ะไอ้เหี้ย อี พี นี้
เฮ้ยมีของอะไรบ้างไหม
ไม่มีเหี้ยอะไรสักเลยอะ
กินหัวใจกันกินหัวใจก่อนเข้าเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวกูขอสร้างโกเลม
อ๋อนะเท่เลยนะอีดอก
เฮ้ยเดี๋ยวสร้างโกเลมปั๊บ
มา ของแล้วเพื่อน
ห้าวห้าวเข้าไปก่อนเลยเพื่อน
โอ้โหโคตรแรง ไอ้เหี้ย
โอ้ยสร้างผิด
แรงมาก โกเลมมึงตายแล้วไม่โดนทีเดียวว่ะกูบอกเลย
มาไปโกเลมเพื่อนเลิฟ โกเลมเพื่อน
ฆ่ามัน
โกเลมเพื่อนเลิฟตามมา โอ้โหโคตรแหลก
เฮ้ยโอ้ยเนี่ย
โคตรแหลก
เราตกตะปู
เฮ้ยล่อล่อล่อบอสออกมาด้านนอกให้โกเลมเห็น
ว่ากู
ล่อบอสไหมก็เห็น ไอ้ตีไม่โดนวะ ไอ้ตีไม่โดนวะ
เฮ้ยทำไมกูไม่โดนอะ กดดาวตกธนูมาตรงไหนวะ กูครับกูกูทำเอง
เฮ้ยกูตีไม่โดนวะ ใครตีโดนบ้าง
ตีไม่โดนวะ
เออ
โอ้ยเหี้ยมันบ้าน
ตีไม่โดนแล้วโกเลมแม่งไปเดินไหนเนี่ยมึงไอ้โกเลม โอ้ย โคตรทวงเวลาไว้เดี๋ยว
เฮ้ยตีไม่เข้า
โคตรทวงเวลาไว้เพื่อนเดี๋ยวสร้างโกเลมไหม ว้า โคตรทวงเวลาไว้เพื่อน ไป โอ้ยโกเลมก็ตีไม่โดนว่ะ บั๊กหรอ อุ้ย ไม่บั๊ก
มันบั๊กแค่มันทำไมเรามันตีเราโดนเนาะ
เออ อุ้ยมันตีโกเลมเราตายจะตายเว้ย มันต้องทำอะไรสักอย่างเหรอ ไม่มีเหรอ
ธนูหรือเปล่าวะ
เออ
เราตีจากธนูอย่างเดียวหรือเปล่า ไม่เข้ากูลองแล้ว
เดี๋ยวลองเช็คนะ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวลองหาลาวามา
เฮ้ยเดี๋ยวกูหาลาวาก่อน
โกเลมก็ตีไม่โดนนะเว้ย โอ้ย
โอ้ไปแล้วมาวะ
ไป ว้า เอาเว้ยทีมสเกลเว้ย ไม่มันตีไม่โดนนะ โอ้ย โอ้ย ว้า คนเรียนไปช่วยเราเพื่อน
ไปกูไป อย่ามายุ่งกับกู
ถ้ามันตีไม่เข้ามันเป็นบั๊กหรือว่าอะไร หรือว่าต้องใช้ดาบธรรมดาวะ
ไม่นะกูเอา กูเอาฟาดฟันยังไม่ไม่โดนเลย
หรอ ตีไม่ได้เหรอ ประเด็นคือเจอพวกมึงไม่ได้เรื่อง จะทำทางไปได้ไอ้ครับ ไอ้ยอ
ประเด็นคือ มันใช้ของกูไปหมดแล้วด้วยเนี่ยอาวุธ
มา มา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  มา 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 อ่า อ่า พวกมึงอะไรเพื่อนกลับมาบ้านยัง
ฆ่ามาได้ไงวะ
เออมันเป็นบั๊กอ่ะ อืมใครไม่รู้ตายไปแล้วหนึ่งตัว
แต่เดี๋ยวโดนถึงขั้นฆ่าตายหรอก โดนบอส
ก็ความจริงมันควรตีได้
ว่านะ เราคงต้องค้าสักครั้งแล้วล่ะ
ฮะ
ย้อยว่ะ
หินย้อยมาทำอะไรด้วย
กูต้องลงเหมือง ไปก่อนเพื่อนลงเหมืองก่อน
เอาหินย้อยไปทำอะไรอ่ะ
กูต้องลงเหมืองอ่ะ โอ้โหพูดเยี่ยนี่
ขอบคุณที่ตอบมาด้วย ปักไฟปักไฟไว้ละเดินตามไฟที่ปักมาแล้วกัน ไฟขึ้นมาแล้ว กำลังไปหนุนเพื่อน อ๋อ มาแล้วเพื่อน อืมมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้มีใครตีบอสอยู่บ้างอะ
ตีไม่ได้ ตีไม่ได้แน่ตีไม่ได้
ทำไมยังตีไม่โดนเลยนะ อ๋อ หาทางลงไม่เจอแล้ว อืม อืม แล้วต้องใช้โอ้ยบอสอยู่ตรงประตู เรื่องโดนบอสตีเดียวตายเลยเพื่อน อยู่ไหนกัน
เป็นเมืองหน้าปราสาท
เหมือนหน้าปราสาท หน้าปราสาทมีเหมืองเหรอ ตอนเดินไปหนุนเพื่อน โกเลมยังสู้มันไม่ได้อะ โอ้ย ตามรถไฟที่ตั้งไว้
เพื่อจะว่าเป็นโกเลมเลยเราก็สู้แม่งไม่ได้
ไม่มันคนสู้ได้นะ เพราะว่ามันไอเนี่ย มันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น แต่มันตีไม่เข้าเนี่ยประเด็นมันทำไมมันถึงตีไม่เข้า ตัวอะไรมาตีอ๋อใช่ ใครอยู่ตรงนู้นนะ ใครมันขี่ม้าวะ โก้เพื่อนนายทำอะไรอยู่
ทำไมนี่มึงขึ้น บอส บอส
มันขึ้นตั้งแต่บ้านอะ แล้วก็บ้านลงไปตีบอสอีกรอบป่ะเพื่อน เดี๋ยวจะกินหัวใจก่อนลงไปสู้นะ
ตกตีไม่เข้า
เอ้ยเดี๋ยวเราหาลาวามามาด้วย ลองให้ทุกวิธีอะ มา เสียงหัวใจอีกหนึ่งดวง ก็ไป สู้กับบอส มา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 ดูว่ามาตัวคนเดียวก็สู้เว้ย เออ ตีไม่เข้าอ่ะ เออตีไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยนอนได้แล้วเว้ย คงต้องพักอีก ก็แล้วไปเล็ง
ได้ลาวาแล้วเพื่อน
แล้วไปเล็งคือโก้กูอยู่ไหน แล้วก็ ไม่ทราบว่าเพื่อนโก้อยู่ไหนครับ
ห้องน้ำดีๆอย่างนี้
เพื่อนโก้คนนี้ไปเรื่อยจริงๆนะ แม่งแมงมุมมาโคตรเยอะเลย กำลังขยายอาณาเขตบ้าน
ว่ามันต้องใช้อะไรวะถึงจะคราฟไอ้บอสเทียนได้อะ
บอสเลยนะ
บอสเอนเดอร์แมนสามหัวไง
อ๋อ เหมือนแมปนี้จะยังไม่ได้อัพมั้ง อืม เดี๋ยวรอโกเลมที่ก่อนนะน้องไม่อยากโกเลมมาฝึก เออโกเลมแม่งเดินเรื่อยจริงๆไอ้หมอนี่ ก็รอรอนายอยู่นะเพื่อน การหลอกกำลัง
ต่อขึ้นไปบนปราสาทแล้ว
นั่นแสดงว่า ปราสาทนั้นจะมีบอสอีกตัวนึง จะไปเพื่อน อันนี้มันจิ้งจอก
กูต้องเดินไปทางไหนวะเนี่ย
กูบอกว่ามึงตายแล้วก็เดินมาที่ปราสาท ปราสาทบอสบอสไอเนี่ยบอสซอมบี้อ่ะ
กูอยู่บอสอยู่บอสซอมบี้เนี่ยพอกูเจอชื่อแล้ว
เนี่ยกูเห็น เนี่ยมึงเดินมาดิกูเห็นชื่อมึงอะ
เออ เอ้ยอย่าเพิ่งถือดาบมาถือเนื้อก่อน เดี๋ยวโดนเดี๋ยวตีโดนกันอีก กูเจออะไรแดงๆไม่รู้
เฮ้ยกูชื่อบอสขึ้น
save save ตรงนี้ปะล่ะ
เออ save นี่ก็ได้นะ
เออ save ตรงนี้แหละ
เมื่อกี้กูว่าไปเจอ
save ตรงนี้เลย
save save อ่ะ
มี save แสดงว่ามีบอส
โอ้ยดีนะกูถือ save อันแรกใช่ไหมโก้
เออ
โอเคแล้วกดอันแรกอย่างเดียวเลย
เออ
โอเคโอ้ยกูโดนลูกไฟจากอะไร ไอ้เดี๋ยวมึงจุดไฟเผากูเหรอ
ไอเดียวมึงจุดไฟทำเพื่ออะไรวะ
ไม่ได้ดู
แล้ว
ไม่มีไฟแช็ก
แล้วชุดชุดกูก็พังอีก มึงทำเพื่ออะไรเดี๋ยว
ที่อะไรไม่ได้ละ
กางเกงกูพังเนี่ยมึงเห็นไหม
เอาเอาเหล็กไปมีเหล็กไป
ครับ
มึงเห็นไหมว่ากูใส่ชุดอะไรเนี่ย กูใส่ชุดไดมอนด์นะเฮ้ย
อืม
มึงมึงเห็นใจชุดกูหน่อย
ปลาบุก
ไอ้โจ๊กเอาเหล็กเลย
มาใส่กองข้างในนี้ดิ
นี่นี่ อะไรครับ นี่ไง
มีอะไรบ้าง
เยอะเลยเอาไปเยอะๆเลย
อ๋อ
จับเรา
พ่อค้าล่ะ มันไม่มีอะไรหน้าแรกเลย
การที่กูต้องการโต๊ะค้า
อ๋อ เดี๋ยวกูแลกไปหมดแล้ว
ไอ้กูต้องการโต๊ะค้าเพื่อน
อืม
มึงมึง
เฮ้ยกูเจอห้องบอลแล้วอ๋อ ไอ้โก้เจอก่อนกู
เดียวกัน
เดินถือเนื้อนะเพื่อนอย่าถือดาบเดี๋ยวตีกันตาย
เฮ้ยเราไปนรกกันไหม
ไม่เอา ในนรกมันมีอะไรให้ไปฟาร์มบ้าง
กูก็ไม่รู้แต่กูสามารถ ฆ่าเองทิ้งได้
สร้างอะไรวะ
กูเพื่อ
นั่นแหละคำถาม
กล่องในนี้แม่งไม่ได้เรื่องเลย
ไอ้เหี้ยไปไงเนี่ย
มีชุดเกราะอยู่ เอ้ยถ้าเกิดจะอัพตีนี่เราต้องเอาอะไรวางอีกอันนะอ๋อสมุด โอเค อ๋อ โอเค ไม่เชื่อแล้ว เอ้ากูไม่มีกางเกงแล้วค่ะ ใครใครมีสมุดสีสีลุงลุงอาจจะนะ โอเคอะไรกันเนี่ย ไหนก็นี่ละถอดรองเท้าทิ้งเลยแล้วกัน จะเป็นรองเท้าไดมอนด์
ประตูนรกมันต้องสูงกี่ชั้นนะ
อย่างละสามอะ ไปสามล่างสาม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  พอแล้วตอนนี้ก็ใส่กางเกงซะ อืม โอ้ มา ชุดพร้อม โอเค เดี๋ยวลงไปเจอบอสยัง
นะ ตัดเองก็ได้วะ
เฮ้ย ไอทางลงมันแปลกๆวะ เอ้ายังไม่เจอบอสอีกเหรอ
ผมว่าสมมติฐานของกูจะเป็นจริงนะ
อ๋อ ไม่มีของเลย
ใครจริงกูตายวะ
ไม่ใช่พวกกูแน่เพราะพวกกูอยู่ข้างล่างกัน
เอาแล้วมันกลับมาเกิดที่ตรงนี้เนี่ย
ตรงไหนอะ
ตรงโอ้โห
ตรง ตรงเตียงอะ
มาเลย
เอ้า บอสซอมบี้เหมือนเดิมวะ เรามาประสาทประสาทถูกกันใช่ไหมเพื่อน
สรุปตีได้ไหม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ลอง
เดี๋ยวกูเล่าเองมา
อืม
ได้อาวุธใหม่มาแล้ว
จะไปเพื่อน
โตมาตามกูมาเดี๋ยวกูพาไปตอนนี้
ไป กูอยู่หน้าทางลงบอสนะ
แล้วทางลงมันอยู่ไหนวะ
อยู่ทางกูนี่เพื่อน เออ
รอไป
เอาชุดก่อแม่ง
ไป
ก็เป็นซอมบี้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะลองดูให้ อุ้ยไม่น้ำไม่ไอ้นี่เป็นน้ำแข็งวะ โอ้ยชุดเกราะกูมีปฏิกิริยากับน้ำแข็งวะ ดูดิ แสดงว่าถ้าบอสตีโดนกูจะเกิดน้ำแข็งขึ้นหรอ ดูดิเนี่ยเป็นน้ำแข็งเลย รู้ว่าจริงๆแล้วเราควร หยุดน้ำมัน เอาเวละ เอา ชุบ ไปชุบไปชุบไปชุบ ไปชุบ อ้าว อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็
ก็มาสิบอส
เฮ้ยเนี่ยจริงด้วยเอาชุดเกราะแล้วชุดเกราะกูมีปฏิกิริยากับน้ำเว้ย เนี่ยอยู่ๆมันก็เป็นน้ำแข็ง
เพราะมึงได้ออปชั่น เป็นน้ำแข็งไอ้เพื่อน
ดูดิ
ตกจากอะไรเนี่ย
ดูดิ มึงไม่มีมึงไม่มีไง
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เป็นไงเราทีเดียวตายเลย โอ้ ถ้าเกิดกูรอดมันมาโดนน้ำแข็งนี่จะเป็นไงวะเพื่อน
อาจจะติดบั๊ก
ไม่น่านะเพราะว่าถ้าเกิดติดบั๊กเราก็ฆ่า เราฆ่าขีดด้านข้างไม่ได้มันต้อง โดนอะไรฆ่าสักอย่าง
ก็เป็นไรตายอ่ะ
กูโดนซอมบี้ลุม
เซิร์ฟเราต้องเซิร์ฟ
แล้วมันคือซอมบี้เดอะฮักด้วย
เพราะฉะนั้นกูก็เลยคิดว่า กูจะสร้างทางไปสู้บอสโดยที่ ไม่ต้องไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆ อ๋อ เฮ้ยข้างบนมันเป็นหินกลไกเลยสักอย่างนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจะขุดแม่งเลย แล้วสมมติฐานอะไรของมึงนี่สร้างเสร็จยังไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แล้วใช้ยัง
แต่ผมแค่ไม่มีโอกาสได้ใช้แค่นั้นแหละ
ทำไมอ่ะ
ก็กูตายก่อนเนี่ยเพื่อน
มันคืออะไรอ่ะ พอจะบอกได้ไหมว่ามันคืออะไร
ว่ากูให้มึงเปลี่ยนกับตายดีกว่าเพื่อน
เอออย่าเพิ่งใช้นะ ตอนนี้กำลัง สร้างทางเดินโดยที่บอส เวลาแล้วตกลงลาวา อุ้ยบอสมันฉลาดเว้ย เฮ้ยแล้วชุดเกราะกูไม่ได้สร้างปฏิกิริยากับน้ำแข็งเลย กูจะลงน้ำแม่งน้ำเป็นน้ำแข็ง อื้อหือ เออ
ตอนนี้เลย
ไว้กี่ตรงนั้น
อุ้ยเหี้ยโดดเหี้ยนี่อีกแล้วไอ้สัตว์
โดนแล้ว แต่เดี๋ยวมึงสร้างน้ำมันไม่กูเดินยากเว้ย แล้วบอสมันฉลาดเว้ยมันรู้ว่าโดนน้ำแข็ง ไอ้โดนไอ้นี่ไม่ได้มันมันไอ้นี่เว้ย มันก็ไม่มันก็ไม่มาตรงลาวา
กูจะเอาลาวาไปเสิร์ฟ ไปเติมบ้านมัน
เอ้ยแล้วแล้วลาวาหายไปไหนไม่รู้
เราเก็บเองนะเพื่อน
อ๋อแล้วบอสแล้วบอสก็ขึ้นมาที่กู แล้วใช้พลังใส่กู เดี๋ยวบอสอยู่ข้างหน้า โอ้ย โอ้ยโดนโดแดนเลือดไม่ลดเลยเพื่อน โอ้ยแต่ว่ามันติดสถานะไฟไฟลุกอยู่ ไปโดนโทรโดแดนแต่ไม่เป็นไรเลย โอ้ย
เอ้ยกูว่ามันแปลกๆนะไอ้ซอมบี้เนี่ย
ขนาดเรามาอีกวังหนึ่งมัน ยังเจอซอมบี้อยู่ร้อนๆเลย เลือดไม่ลดเลยอ่ะ เป็นบอสตัวสุดท้าย
แปลก กูว่ามันแปลกเว้ย
มันเป็นบอสตัวสุดท้ายหรือเปล่า
หรือว่าเราต้องไปฆ่าตัวอื่นก่อนวะ
เอาแล้วมึงสร้างทางเดินให้มัน เพื่อนเอ้ย โอ้ยหรือว่าบัลลังก์บอสอาจจะมีอะไรสักอย่าง เพราะฉะนั้นต้องขุด อ่าใต้ ใต้บัลลังก์บอสมีอะไรด้วยเพื่อน เออ เอาเกิดบ้านเลยนี่หว่า
มาดิเจ็ดแม่
แล้วกูกูมายืนอะไรกระปั้มกระพืออยู่ในบ้านนะ
อืม กูว่าเราไปตัวอื่นก่อนไหม
อืมใช่
กูหมดของไปเยอะมากแล้วเนี่ย
ใช่เราเพื่อนเราควรไปกับตัวอื่น
เดี๋ยวกูไปตักละตักลาวาคืนก่อน
เรากลับมาบ้านมานอนกันดีกว่าปะ ก็นอน
โก้ออกไปแล้ว
กูหลุด
โก้มา อ๋อ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก่อน
กูไม่เล่นละไอ้เหี้ยโอ้ย
อืม ไอ้บอสมัน
ไปตัวอื่นแล้วไอ้เหี้ย
บอสมันฆ่าไม่ได้กูไม่รู้เหมือนกันทำไมมันฆ่าไม่ได้
กูเจออีกที่หนึ่งนะถ้ามึงสนใจเดี๋ยวกูพาไป
เราสนสนใจแมปอื่นก่อนไหมเพื่อน แบบนี้เริ่มรู้สึกว่า พักผ่อนกับแมปนี้หน่อยไหม ไอ้แมปแมปไดโนเสาร์นี่ยังใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้หมดอะ
ลองเป็นแมปไดโนเสาร์ดูไหม
โอ้กูว่ามึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไอ้นี่เลย
เราควรเปลี่ยนบ้างเราจะใช้แมปเดิม มันเป็นไปบ่ได้ โอเค
ว้าว
โอ้ย
ไม่น่า
โอ้ยโคตรเฟี้ยว
ต้องมีคนเอามาแอบไว้แน่เลย
โอ้ยตัวนี้แบบโคตรเฟี้ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนด้านข้างมีเป็นอะไรด้วยไม่รู้อะ เดินตรงจากเมืองมาเดินตรงจากบ้านเราอะ
อะไรนะ
โอ้ยได้ option น้ำแข็งนี่โคตรเฟี้ยวอะ โคตรตอนนี้เริ่มเริ่มไม่อยากแจกเกาะชุดนี้ไปแล้ว
เออ
มันเดินบนดินได้อะ
ไปได้ส่วนใหญ่จะเป็นหลักตอน
อ๋อก็ว่าอยู่บ้านเลยมันคุ้นๆจริง เจอบ้านเริ่มต้นนี่เอง หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า แปด อ่า เรากินหัวใจแล้วล่ะ มา นี่เอามาดิมามา มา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  มามา กินหัวใจกินหัวใจอยู่เว้ย มามา มา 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 เฮ้ย ตายเพื่อน จะตาย
โจอยู่ไหนวะ
ฮะ อยู่แถวๆบ้านเลย กำลังหนีซอมบี้อยู่ พอดีหัวใจหัวใจฟื้นไม่ทัน ว้าว อ้าว อ้าวหัวใจฟื้นแล้วนี่อ่ะหนึ่งที อ้าวชนไหมสองที อ่าทีที่สาม นี่อ่ะไง
ไม่ไม่ไม่มีไม้แล้วเหรอวะ
อุ้ย อ่ะ
อยากได้ไม้อ่ะ
ตัวคุณนี่คือโคตรสบายอะ สามารถเดินบนน้ำได้ชิวๆเลย คิดสภาพดีเดี๋ยว เดินบนน้ำได้อย่างอิสระ ดูดิ เดินไปยังเกาะอื่นดูดิ option แบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ โก้ก็ ขอเดินเล่นดูแล้วกัน โก้กำลังไปนี่นะเดี๋ยว กำลังไป เกาะต้นไม้ที่อยู่ห่างๆ ที่เป็นเกาะ เดียวๆเลย เว้ยเหมือนกินผลปีศาจน้ำแข็งไปเลยเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันมันมีหลายเกาะเว้ยเดี๋ยวมันไม่ได้มีแค่เกาะเดียว โอเค อี พี หน้าเจอกัน